สวัสดีค่ะ แนวทางหวยลาวนะคะ ในงวดวันที่ 23 ธันวานะคะ รอบชดเชย สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นสูตร 4 ตัวนะคะ 4 ตัวตรงปักหลักให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับสูตรในรอบนี้ที่ใช้จะเป็นสูตรหลักพันนะคะ บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ และบวกด้วย 8 คงที่ ต่อมานะคะ สูตรที่ 2 จะเป็นหลักพันคูณด้วย 3 บวกด้วยหลัก 10 บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย 5 สูตรที่ 3 นะคะ หลักพันบวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 บวกด้วยหลักหน่วย และสูตรที่ 4 หลักพันบวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 นะคะ บวกด้วยหลักหน่วยและบวกด้วย 3 คงที่ สถิติย้อนหลังนะคะ ทั้งหมด 3 งวดนะคะ สำหรับสูตรนี้เนาะ ตัวเลขนะคะ สูตรเริ่มคำนวณงวดแรกตั้งแต่วันที่ 10 เดือนธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มคำนวณย้อนหลังกันก่อนนะคะ สำหรับวันที่ 10 นะคะ 10 ธันวางวดแรกของเรา หลักพันนะคะ สูตรแรกนะ หลักพัน หลักพันก็คือเลข 4 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 นะคะ หลัก 10 เป็น 6 นะ 6 4 24 ใช้ตัวหลังก็คือเลข 4 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 4 และตามด้วย 8 คงที่ 4 3 12 นะคะ 2 บวก 8 เป็น 10 ได้ 0 ต่อมานะคะ สูตรที่ 2 นะ หลักพันคูณด้วย 3 หลักพันเป็น 4 4 3 12 บวกด้วยหลัก 10 นะคะ หลัก 10 เป็น 6 หลักหน่วยคูณด้วย 5 หลักหน่วยเป็น 4 5 4 20 ตัวหลังก็คือเลข 0 6 บวก 2 ได้ 8 นะคะ ต่อมานะคะ สูตรที่ 3 นะ หลักพันก็คือเลข 4 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 หลัก 10 เป็น 6 6 3 18 ตัวหลังก็คือเลข 8 บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น 4 4 2 8 นะคะ 8 บวก 8 เป็น 16 ตัวท้ายก็คือเลข 6 ต่อมาสูตรที่ 4 นะคะ หลักพัน บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 เป็น 6 นะคะ 6 4 24 หลักหน่วยก็คือเลข 4 และบวกด้วย 3 คงที่ 4 3 12 2 บวก 3 เป็น 5 ในรอบวันที่ 10 นะคะ งวดแรกตัวเลขคำนวณออกมา 4 ตัว 0865 นะคะ วันที่ 14 เดือนธันวาผลที่ออก 8056 นะคะ 4 ตัวมาครบนะคะ งวดที่ 2 ก็คือวันที่ 14 เดือนธันวาคมนะคะ สูตรแรกนะ หลักพัน หลักพันก็คือเลข 8 สำหรับใครที่เคยคำนวณแล้วนะคะ ก็สามารถคำนวณสูตรนะคะ ใช้สูตรของเรานะคะคำนวณงวดปัจจุบันได้เลยเนาะ หรือถ้าใครที่ยังไม่เคยคำนวณนะเพิ่งเข้ามาก็เดี๋ยวคำนวณไปพร้อมกันนะคะ มาดูตัวที่2นะคะ หลัก10คูณด้วย4นะ หลัก10ก็คือเลข5 5 4 20 ได้0บวกด้วยหลักหน่วย หลักหน่วยเป็น6บวก8คงที่8 2 16นะคะ6บวก6เป็น12ได้2ตัวที่2นะคะ หลักพันคูณด้วย3หลักพันเป็น8 8 3 24บวกด้วยหลัก10นะคะ หลัก10ก็คือเลข5บวกด้วยหลักหน่วยคูณด้วย5หลักหน่วยเป็น6 6 5 30ได้0 4บวก5นะคะได้9ต่อมาสูตรที่3หลักพันก็คือ8บวกด้วยหลัก10คูณด้วย3หลัก10เป็น5 5 3 15บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยเป็น6 5บวก6เป็น11ได้1 1บวก8เป็น9ต่อมาสูตรที่4นะคะ สูตรที่4หลักพันก็คือเลข8บวกด้วยหลัก10คูณด้วย4หลัก10เป็น5นะคะ4 5 20ได้0บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข6และ3คงที่6บวก3เป็น9นะคะ9บวก8เป็น17วันที่14นะคะ ตัวเลข4ตัวคำนวณได้2997ในรอบนี้วันที่17นะคะ เดือนธันวาตัวเลข2997นะคะ ในรอบนี้4ตัวตรงตัวนะ ต่องวดที่3นะคะ งวดที่3วันที่17เดือนธันวานะคะ สูตรแรกหลักพันก็คือเลข2บวกด้วยหลัก10คูณด้วย4หลัก10เป็น9 9 4 36ได้6บวกด้วยหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยก็คือเลข7และบวกด้วย8คงที่8บวก2เป็น10ได้0นะคะ6บวก7เท่ากับ13ต่อมาสูตรที่2หลักพันคูณด้วย3หลักพันเป็น2 3 2 6บวกด้วยหลัก10ก็คือเลข9หลักหน่วยคูณด้วย5นะคะ7 5 35ได้5ตัวหลัง 6บวก5เป็น 11 ได้ 1 1บวก9เป็น 10 ได้ 0 สูตรที่ 3 นะคะ หลักพันก็คือเลข 2 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 หลัก 10 เป็น 9 9 3 27 ได้ 7 บวกด้วยนะคะ หลักหน่วยก็คือเลข 7 7 2 14 นะคะ 4บวก2เป็น 6 ต่อมาสูตรที่ 4 นะคะ สูตรที่ 4 หลักพันก็คือเลข 2 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 เป็น 9 9 4 36 ได้ 6 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 3 นะคะ แล้วก็บวกด้วย 3 คงที่ 3บวก3เป็น 6 นะคะ 6บวก6เป็น 12 2บวก2เป็น 4 ในรอบนี้ผิดหรือเปล่า รู้สึกตัวนี้จะผิดนะคะ ตัวนี้เนาะ มาดูสูตรก่อน หลักพันก็คือเลข 2 หลัก 10 คูณด้วย 4 9 4 36 ได้ 6 หลักหน่วยพลาดนะคะ อันนี้ 7 นะ ตาลายนะคะ แอดมินตาลายนะ มาบวกนะคะ 6บวก3เป็น 9 นะคะ 9บวก7เป็น 16 6บวก2เป็น 8 นะคะ ลงตัว คำนวณนะคะ วันที่ 17 3068 นะคะ 3068 นะคะ วันที่ 21 ผลที่ออกนะคะ 4 ตัวมาครบ มาต่องวดปัจจุบันนะคะ งวดปัจจุบันก็คือวันที่ 21 นะ คำนวณของวันที่ 23 นะคะ สูตรแรก หลักพันก็คือเลข 0 บวกด้วยนะคะ หลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 เป็น 3 4 3 12 บวกด้วยหลักหน่วยก็คือเลข 6 บวก 8 คงที่ 6บวก2เป็น 8 8บวก8เป็น 16 สูตรที่ 2 นะคะ หลักพันคูณด้วย 3 หลักพันเป็น 0 0 คูณอะไรก็ได้ 0 บวกด้วยหลัก 10 ก็คือเลข 3 หลักหน่วยคูณด้วย 5 6 5 30 ได้ 0 ตัวนี้ได้ 3 เลย ต่อมานะคะ สูตรที่ 3 นะ หลักพันเป็น 0 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 3 3 3 9 หลักหน่วยก็คือ 6 9บวก6เป็น 15 ได้ 5 สูตรที่ 4 นะคะ หลักพันก็คือ 0 บวกด้วยหลัก 10 คูณด้วย 4 หลัก 10 เป็น 3 4 3 12 หลักหน่วยก็คือ 6 และบวกด้วย 3 คงที่ 3 บวก 2 เป็น 5 นะคะ 5 บวก 6 เป็น 11 ได้ 1 สำหรับตัวเลขนะคะ 4 ตัวในรอบวันที่ 23 ชดเชยนะคะ ตัวเลขจะได้เป็น 6351 นะคะ ชุดเดียวนะ อันนี้คือปักหลักให้เรียบร้อยนะคะ 3 ตัวก็จะประกอบไปด้วย 6 3 5 นะคะ 6 3 1 6 5 1 นะคะ แล้วก็ 3 5 1 3 ชุด 3 ตัวได้ 4 ชุดนะคะ แล้วก็จะมีตัวเลข 2 ตัว 63 65 61 นะคะ แล้วก็ 35 เนาะ 35 31 แล้วก็ 51 นะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตัวเลขเกิดจากการคำนวณสถิติย้อนหลังนะคะ ดูเพื่อเป็นแนวทางสำหรับใครที่ยังไม่มีตัวเลขเนาะ ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ